け声はいつも一斉ので声を上げて。はい、いってらっしゃい。
行ってきます。
一斉ので声を上げて。
俺がくじけることは絶対にない。
こんにちは皆さん。คุณคุณใช่ไหมฮะคำพูดนี้ใช่ครับผมขอยืมคำพูดของท่านฮารุกิหน่อยนะครับผมอ่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะกลับมาพบผมอีกแล้วนะครับผมก็วันนี้นะครับไม่ได้มาเล่นฟอเรนเนาะก็มาเล่นอาเรนนะครับผมแต่ดันเจอฟอเรนเทพนะครับผม อ่ะโอเคเดี๋ยวขอเปลี่ยนตัวละครตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับผมมันดูไม่เป็นเมนซะเลยนะครับโอเค เลือกเป็นฟอเรนติโนครับผมต้อง skin หัวม่วงเท่านั้น อ่า นี่คลิปมันจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยครับว่าเขาจะเล่นเทพแค่ไหน อ่ะโอเคเราก็มาอยู่ในเกมมาแล้วนะก็ต้องบอกตรงนี้ก่อนนะครับผมว่าคลิปนี้นะครับผมเป็นคลิปที่ผมอัดไว้นานแล้วแต่ว่าไม่มีเวลามาพากย์นะครับเพราะว่า เอาเวลาไปเรียนอยู่นะครับผมแต่ว่าวันนี้นะครับผมว่างนะครับก็เลยเอาเวลานี้มาพากย์ลงคลิปดีกว่านะครับผม โอเคฟอเรนบอกว่า ไม่ได้เล่นเลยนะครับผมใช่ครับผมว่าเพราะว่า rank คอนเนี่ยคือ มันแบนกันมากนะครับผมฟอเรนโอกาสจะหลุดออกมาเนี่ยคือยากมากนะครับผม อุ้ยมีกระตุกนิดหน่อยนะครับผมอะ โอเค คือจากที่ขึ้น rank คอนมาเนี่ยคือถ้าเล่นในโหมด rank เนี่ยโอกาสที่จะ เอ่อฟอเรนจะหลุดเนี่ยคือยากมากนะครับผมเดี๋ยวเช็ค buff ก่อนนะครับผมเพราะว่ามาลอดมันหายไปแปลกโอเค เราขอคลิปสักหนึ่งตัวนะครับผมอะเพราะว่าตัวของฟอเรนติโนไม่ได้ต้องการของเยอะขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเราก็ขอคลิปสักตัวนะครับผมเพราะว่าตัวของอาเรนเนี่ยต้องการของนะ โอเคเราจะมาเล่นเซตดั้งเดิมสำหรับผมนะแต่สำหรับคนอื่นผมไม่รู้นะครับผมเราจะขึ้นมาเป็นรองเท้าวอลบูนะครับแม่ง damage สูงสุดเอาว่าไงเพื่อนสวัสดีเพื่อน อ่าจังหวะนี้นะครับผมผมจะ Starburst Stream นะครับผม เรียบร้อยครับผมอ่าสวยมากครับผมเปิดมาได้สวยโอเคผมได้รองเท้าวอลบูทมาแล้วนะครับผม rune ที่ผมจะใช้นะครับของอะไรนะก็จะเป็นเลด สปิริตดักคอนะครับผมประมาณนี้เลย ส่วนพลังแฝงก็อย่างที่รู้ครับผมว่ามันใช้พลังแฝงอะไรโอเค เขาถามฟอเรนถามว่า กี่ดาวหนึ่งดาวครับผม
Dragon and Slayer have appeared.
An ally has been defeated. An ally has been defeated. An ally has been defeated.
ก็ มีเขินด้วยนะครับผมอะจังหวะนี้ครับผมเฮ้ยจะตายไหมเนี่ยจะตายไหมครับผม ไม่ครับผมเฮ้ยจะได้เทลไหมเนี่ยเฮ้ยได้นะแบบนี้ได้นะ ได้นะ โอ้โห นิดเดียวทุกคน โอ้โหถ้าติผมมาเมื่อกี้คือรู้เรื่องครับผม น่าเสียดายครับผมอะอันติผมมาช้าไปนิดนึงครับผมอะถ้าอันติผมมาเร็วกว่านี้น่าจะได้เทลไปด้วยนะครับผมอะ โอ้ ไม่เป็นไรครับผมอะช่วงต้นเกมอันนี้มันก็เป็นอย่างนี้ครับผมอะ แต่ว่า ซีซั่นนี้ครับผมอะคือตัวของอาเลนเนี่ยคือไม่ค่อยมีคนหยิบมาเล่นนะนะครับผมถ้าไม่ใช่ main เนี่ยคือ เขาแนะนำว่าอย่าหยิบนะครับผมอะเพราะว่า ก็อย่างที่รู้ว่ามันเล่นยากนะครับผมซีซั่นนี้นะครับผมอะ ถ้าไม่ใช่ main จริงๆเนี่ยคือเล่นยากมากเลยนะ โอเค อีกคลิปไปครับผมอะ โอเค การปรับไอ้นี้นะครับผมมันจะทำให้เราสามารถขี่พวก unit ที่ไม่มีผลหรือพวกที่เป็นอมตะได้นะครับผมอะ ว่าผมจะไม่ปรับนะครับผมเดี๋ยวมันเล่นยาก แนะนำว่าไม่ต้องปรับนะครับผมอะ ขอสักตัวนะเพื่อน เราจะเช็ค มาหลบไปไหนแล้วนะ ผมว่าต้องเอา dark แน่นอนครับผมว่ามันไม่ไปไหนไกลหรอก น่าเห็นไหม โอเคน่าจะได้ครับผมอะ เฮ้ยได้หรือเปล่า ได้ครับผมอะ เฮ้ย ไม่โดน stun แบบนี้เฮ้ยได้สองนะเนี่ย สวยครับผมอะ โอเคเกมนี้เราจะออก damage ล้วนไม่ได้นะครับผมอะเห็นไหมครับผมว่าว่ามันมีลิงนะครับผมอะถ้าออก damage เนี่ยยังไงก็เละนะครับผมอะลิงทุบสองตีเราแตกแน่นอนครับผม ตัวอะไรเนี่ยมันแพ้ตัว burst อยู่แล้วนะครับผมว่ายิ่งออกของ damage เนี่ยคือบางบาง บางจัดเลยนะครับผมอะ โอเคผมได้ป้อมนะ เฮ้ยคุ้มนะเนี่ย สวยครับฟอร์เรน ฟอร์เรนได้สองตัวนะครับผม ลำมัง เฮ้ยเอาเรื่องอยู่จัดเอาเรื่องจัดนะ
Your team has destroyed a tower.
โอ้โหตัวมาสักขนาดนี้สวยสิครับผมเรียบร้อย ถอยก่อนนะครับผมอย่าไปเสี่ยง ดูเทลยิงแรงมากครับผมถ้าผมไม่ออกของกันเนี่ยยังไงก็เข้าไม่ถึงตัวครับผม จะได้หรือเปล่าครับผม เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหชิบหายละ โห ถ้าผมไม่กด ulti เมื่อกี้คือผมรอดแล้วนะ คือถ้าผมไม่ ulti ยังไงก็รอดครับผมแต่ว่ายังไงมันก็ skill สองเช็คพุ่มอยู่ดีครับผมผมน่าจะตายเนาะ ก็ไม่เป็นไรครับผมอะ เดี๋ยวเราจะไปดูหน่อยครับผมอะ คือค่อนข้างเล่นยากนิดนึงนะครับผมว่าเพราะฝั่งเขาเนี่ยมีทั้ง ตัวระยะไกลนะครับผมมันมีทั้งเทลแรดนะครับผม คือสองตัวเนี้ยผมไม่ค่อยชอบนะเวลาเจออาเลนไม่ใช่เจออาเลนเล่นอาเลนเจอพวกนี้นะครับผมคือเข้าไม่ถึงตัวสักทีนะครับผม พอเข้าถึงตัวเนี่ยยังไงก็เลือดเราโคตรโลเลยนะ เนี่ย คือต้องหาจังหวะดีๆครับผมมาเข้าพลาดนิดนึงคือรู้เรื่องครับผมอะ โอเคจังหวะนี้ผมคิดว่าน่าจะได้นะ โอเคผมได้เทลนะ ได้นะได้นะโอเคสวยครับผมอุ้ย เจ้าเพื่อน โอ้โหลิงมาทุบอย่างนี้เอ้ยยังได้มาหลอดอยู่โอ้โห เออคราวนี้เราคุ้มนะเราคุ้มอยู่ เอ๊ดูฟอร์เรนครับผมดูฟอร์เรนครับผม ดู step การรำอือหือสุดจัดเลยครับผมอะ อืมมันมีใครมาว่าลิงครับผมอะโอ้โห โอ้โหไม่น่าเลยครับผมอะคือมันดักเรียบร้อยแล้วโอ้โหคือมันดักเรียบร้อยแล้วนะครับผมอะมันรู้ว่ามันต้องมีตัวใดตัวหนึ่งอยู่ในพุ่มเนี่ยมันก็เลยเตรียมรอนะครับผม โอเค ไม่น่าเลยครับผมอะ คือ ulti ทีมมาเป็นฝูงเลย โอ้โห เอาจัดเลยว่ะ mega kill นะเนี่ย โอ้ยเอ้ยเอ้ย เอาเรื่องจัด คือเกมนี้ไม่ได้มาแบกนะครับผมว่าฟอร์เรนเบก ชัดๆเลยนะคะ นะครับเออ เป็นอะไรของผมเนี่ยพูดไม่ชัดเลย โอเค โอ้โห บอกกันจริงจัง เนี่ยครับผมมาออก damage ล้วนไม่ได้ครับผมลิงทุบสองทีแตกแน่นอนครับผม
Your team has destroyed a tower.
นี่ชมสักหน่อยครับผมอะ <laughs>
In the hills, those hazy days.
คือที่จริงแล้วเกมนี้ผมจะเล่นฟอเรนนะแต่ว่าเขาขอนะครับผมผมก็เลยให้นะครับผมคือถ้าใครเล่นกับผมเนี่ยอยากเล่นฟอเรนเนี่ยคือขอผมได้นะผมให้เล่นนะครับผม โอเค โอ้โห อืมมาไม่ได้สักตัวเลยนะครับผมเพื่อนแย่งหมด ไม่เป็นไรครับผมชนะสบายมากครับผมมีฟอเรนแบกอยู่นะครับผม ฮ่า สบายครับผมอะเพราะว่าช่วงต้นเกมผมก็กดฝั่งมันยับแล้วนะ และช่วงท้ายเกมเนี่ยฟอเรนก็เกิดแล้วก็กดมันอีกนะครับผมอะคือฝั่งมันไม่มีเกมจะเล่นอีกแล้วนะครับผมอะ ดูกดยอมแพ้เลยครับผมอะ คือมันเล่นต่อไม่ได้แล้วครับผม
Team has destroyed a
โอเค ประมาณนี้นะครับผม อืม ไม่ได้มาแบกนะครับผมอะ โทษทีนะครับผมอะมีฟอเรนเทพอยู่ตรงนี้ครับผมอะ พี่ก็เลยไม่ได้เป็นพระเอกนะครับผมอะไม่เป็นไรครับผม คือว่าเล่นสนุกครับผม นี่ฟลอเรนติโนครับผม ก็คนนี้ ว่าเล่นเก่งมากนะครับผมอะ ถือว่าเก่งเลยครับผม ประมาณนี้กันแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะกันนะครับผมเฮ้ยใครเชิญมาเนี่ยโอ้